สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับครัวอีซี่ของเรานะคะ วันนี้เราก็จะพามาทำเมนูนะคะ เมนูพะแนงนะคะ วันนี้เราก็จะทำเมนูพะแนงหมูนะคะ โดยใช้ผงปรุงรสพะแนงนะคะ ผงปรุงรสแกงพะแนงสูตรอีซี่ของเราเช่นเคยนะคะ สูตรนี้เป็นต้องบอกไว้ก่อนนะคะ เป็นสูตรทำง่ายนะคะ สูตรทำง่ายนะคะ เพียงไม่กี่ขั้นตอนนะคะ เราจะใช้ผงปรุงรสตัวนี้นะคะ แล้วก็ เราก็จะเตรียมนะคะ เราก็จะมาเตรียมขั้นแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมเนื้อหมูนะคะ ในที่นี้นะคะ เราใช้หมู เป็นหมูสันคอนะคะ เป็นหมูสันคอก็จะติดมันนิดหน่อยนะคะ พอเราได้มาเสร็จนะคะ ถ้าชิ้นมันใหญ่เกินไป เราก็เอามาหั่นครึ่งหนึ่งนะคะ พอคำนะคะ หรือว่าตามชอบเช่นเคยนะคะ ชอบแบบไหนก็หั่นไปเลยนะคะ นี่เราก็จะหั่นเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ในนี้นะคะเราใช้หมูอยู่ประมาณ 500 นะคะ ประมาณ 500 กรัม นะคะ ประมาณ 500 กรัม หรือประมาณครึ่งกิโลนะคะ แต่จริงๆ 1 ซองเนี่ยสามารถใส่หมูได้ประมาณกิโลหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือตามชอบเลยนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพะแนงเนี่ยเราจะไม่ใช้น้ำเยอะนะคะ อันนี้เราจะใส่น้ำ ประมาณ 500 นะคะ น้ำประมาณ 500 ml นะคะ แต่ว่าถ้าใครใช้หมูประมาณ นะคะ เท่ากับเราประมาณสัก 500 กรัมนะคะ ประมาณครึ่งกิโลเนี่ย สามารถใส่น้ำได้อยู่ที่ประมาณ 300-500 ml นะคะ แต่ว่าในคลิปเนี่ย เราพาใส่อยู่ 500 นะคะ ประมาณน้ำ 500 ml นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ผงปรุงรสของเราเนี่ย ก็แค่คนผสมน้ำนะคะ แล้วก็เปิดไฟแล้วก็คนให้ละลายนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ ก็สามารถที่จะใส่หมูลงไปได้เลยนะคะ หรือใส่ไปพร้อมกันได้เลย ต้องบอกแบบนี้นะคะ หลายๆคนแบบว่าถ้าเป็นแบบ โบราณโบราณเราหน่อยก็ต้องรอน้ำเดือดเพื่อไม่ให้มันคาวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เวลาใส่หมูใส่เนื้อสัตว์อะไรเงี้ย แต่ผงปรุงรสของเรานี่บอกเลยว่าเครื่องเทศเข้มข้นมากนะคะ สามารถใส่ไปพร้อมกันได้ตั้งแต่แรกเลยนะคะ แต่อันนี้เราก็คนให้ละลายก่อนนะคะ คนให้ละลายเสร็จแล้วเราก็เอาหมูที่เราเตรียมไว้ อันนี้คือ เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ รอเดือดนะคะถ้าหมูสไลด์นะคะ แป๊บเดียวนะคะ แป๊บเดียวก็จะได้กินเลย นะ ก็ คนเล็กน้อยนะคะ พอให้น้ำท่วมนะคะ อย่างที่บอกไปนะ สามารถใช้น้ำประมาณ 300 ถึง 500 ml นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือว่าพะแนงเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมี น้ำเยอะนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีน้ำเยอะ นะคะ เนี่ยแป๊บเดียวก็สุกค่ะยิ่งหมูสไลด์จะสุกง่ายสีสันก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้กล้องแอดมินก็ไม่ค่อย สวยเท่าไหร่นะสีอาจจะไม่ค่อยแจ่มมากนะคะแต่ถ้าแบบดูสีสดๆนี่จะสีถือว่าสวยใช้ได้เลยนะคะ เป็นผงปรุงรสปรุงสำเร็จนะคะย้ำว่าปรุงสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ต้องเติมอย่างอื่นเลยนะคะไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ เราก็ใส่ให้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะเครื่องเทศนะคะน้ำตรงน้ำตาลนะคะกระทงกะทินะคะข่าตะไคร้พริกไทยกระเทียมพวกนี้ นะคะลูกผักชียี่หร่าใบมะกรูดอบเชยต่างๆ ใส่ให้ครบหมดแล้วนะคะพริกอะไรต่างๆก็ใส่ให้ครบหมดแล้วย้ำว่า เมนูนี้นะคะเป็นเมนูที่เหมาะสำหรับนะคะ คนไทยที่อยู่ต่างแดนมากเลยนะคะอันนี้คือพอสุกแล้วเราก็ เอาพริกนะคะเอาพริกใบมะกรูดใส่อันนี้แต่งสีสันนะจริงๆใส่หรือไม่ใส่ก็ได้บอกเลยใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะเพราะว่ามันอร่อยตั้งแต่ เครื่องปรุงของเราอยู่แล้วเพราะเราปรุงให้สำเร็จอยู่แล้วนะคะ พริกเราก็เอาเม็ดออกก่อนนะคะเพื่อจะได้ไม่ให้เผ็ดมากอันนี้เราแต่งสีสันสวยงามเฉยๆหรือใครอยากไม่อยากเอาเม็ดออกก็ได้ก็ถือว่าไม่ผิดเช่นกันนะคะใบมะกรูดจะใส่เป็นใบก็ได้แต่ในที่นี้เราซอยนะคะเราซอย อันนี้ก็คือสามารถทำได้โอ้นี่ก็ประมาณ 5-6 เสิร์ฟได้เลยนะคะ 5-6 เสิร์ฟได้เลยนะคะถ้าเราขายเป็นเสิร์ฟเป็นจานเป็นจานไปนะคะ แค่นี้ค่ะง่ายๆแค่นี้เองนะของเราคือไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะอร่อยคงที่ได้มาตรฐานนะคะ เหมาะมากเลยนะคะสำหรับคนไทยที่อยู่ต่างแดนนะคะ